สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับคลิปนี้เด้อ ตำข้าวปุ้น ตำข้าวปุ้น <laughs> ก่อนอื่นก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ฉันได้เด้อ ในช่องนี่ ผู้เฒ่าจุก ผู้เฒ่าจุก <laughs> มากินกันวันนี้ ตำข้าวปุ้น น่าอร่อยแท้ ว้าย เนาะ เส้นเหนียวๆ นุ่มๆ เลย อันนี้ได้ผักนี่มา หูปลาช่อน โอ้ ผักบ้านเองมีหลายชนิดเนาะ แล้วก็หูปลาช่อน จมูกปลาไหล กินเนื้อหมูนี่ฉันขาดอันนี้ไม่ได้ดอก ปลารด <laughs> ปลารดโคก ปลารดไอ้นาไม่ค่อยมีแล้ว ตายยาหมด <laughs> มีก็มีน้อย หรือว่าคนแถวบ้านหากินเก่งอะไม่รู้ หมด ตายอันเนี้ย เบ็ดกระชาก เบ็ดกระชาก โดนเบ็ดกระชากหมด อากาศดีดีปะเนี่ย แดดไม่ร้อนนัก <laughs> แกเชื่อฉันไหมเนี่ย แกเชื่อฉันก็คักกันแล้วเนาะ แดดไม่ร้อน ฝนตกไม่เปียก ฉันกินมะเขือเทศ เพื่อนฉันเคยถามว่า ทำไมมึงถึงกินเหรอ ผิวดีเนี่ย ไป ฉันก็ไม่รู้เดี๋ยวว่ากินแล้วผิวดีไหม ก็กินไปงั้นน่ะเนาะ ก็ของกินเว้ย ถ้างั้นเขาจะเอามาใส่ทำไมกันเนาะ อันนี้อะไรดี <laughs> ถั่วฟักยาว ถั่วฟักยาว อย่าไปคิดเป็นอย่างอื่น เนี่ย เอาใส่ปากนะ บ้านฉันเรียกโมมเดี๋ยว บ้านแกเขาเรียกอะไร <laughs> บ้านฉันน่ะโมมเนี่ย พอจับปุ๊บใส่ปาก เลือดใส่ปากอย่างเงี้ย เนี่ย โมมนะ เอา โมมซะ เอา เนี่ย เป็นไงจริงๆ เจ้า เอา โดดมาไงเนี่ย อ๋อ กรอบกรอบเลยเนาะ เหมือนเดิมสกปรกก็ล้าง แม่ใหญ่ฉันคือกันกินข้าวกับบ้านซะก่อนเนี่ยแกจะน้ำใส่จานไว้ แล้วแกก็กินไปก็ล้างไป กินไปก็ล้างไป สกปรกนะ ก็กินแกงกินอย่างอื่นก็ มันก็มีช้อนกลางไอ้ช้อนสีเขียวน่ะ ไป ตัดถุงตัดกระดาษนี่ไม่ขาดดอก จริงๆ แต่ว่าขมเนี่ยเวลาเข้าปากนี่เบย ดึงออกเนี่ย <laughs> นี่ใครเคยกินช้อนสีเขียวอันนั้นหนึ่ง ถ้าหนาหน่อยก็สีแดงสีน้ำตาลนี่แหละ ประมาณ จำมันก็ได้แต่ว่าฉัน บ้านฉันใช้สีเขียว ฉันเป็นเด็กน้อยฉันเนี่ย กระบี่เข่านะกระบี่เข่านะ <laughs> ปรากฏปั๊บ หักแตกก๊อบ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 สีแตกไป เดี๋ยวนี้มันดีมีช้อนสแตนเลส ถามว่าใช่ไหมก็ใช่แล้วแหละ มันจะกินน้ำมือแล้ว แต่ว่า บางอย่างมัน ใช้มือยิบกินมันอร่อยเดียว ซดน้ำแกงจะเอามือซดยังไงถ้าไม่ใช่ช้อน เราจะไปใช้ช้อนอ่างซดไปใส่ถ้วยเขาก็ว่าอีกเขาก็เคย มันก็มีช้อนส่วนตัว ตักมาก็ใส่ซดน้ำเป้ยอร่อย ตำเองอร่อยเอง อยากเผ็ดก็ใส่พริกหลายๆ พอดีพอดีก็ใส่แบบพอดี ตอนเด็กน้อยเคยกินแบบว่า ไอ้ตำส้มอะเนาะ นั่นแหละใส่พริกติดครก <laughs> ให้เขาทำให้นะ เอาแค่พริกติดครกก็พอแล้ววะ ใส่เม็ดเดียวกินไม่ได้เผ็ดมา เล็กน้อยเนาะ ต่อมรับรสมันไม่ไหว พอโตมาเป็นวัยรุ่นหน่อยก็บอยทีเนี้ย จัดจานเลย ใส่หลายเม็ดก็ได้ สบาย ต่อมรับรสมันสู้ได้แล้ว แต่พอเฒ่ามาอีกเดี๋ยวทีเนี่ยฉันเริ่มเฒ่าแล้วเจ๊เนี่ย คนเขาต้องเรียกฉันว่าเฒ่าจุกหรอก <laughs> ว่า เริ่มกินเผ็ดอีกไม่ได้ต้องกินแบบกลางๆ จักเผ็ดมากเผ็ดน้อยไม่รู้หรอกเผ็ดกลางๆฉันว่ามันก็เผ็ดนั่นแหละ เผ็ดจนหูรับตับใหม่มันก็ไม่ไหวอะแกว่าไหมหรอ ทำเผ็ดขนาดนั้นวายใครจะกินได้มันต้องกินหลายๆคน พอกินหลายคนเนี่ยยิ่งเผ็ดมันยิ่งอร่อยแล้วยิ่งน้อยๆเด้อบ้าไม่พอกินเอาอีกเอาอีกพอเอามาอีก กินไม่ได้ทีนี่นั่งรอนานอิ่ม <laughs> โอ้ย โมม บำรุงผิวก่อนผิวแหล่ๆอย่างนะ ว่า เนี่ยกรอบ ว่า ว้าว รสนี่เหนียวเลย เอาแค่นี้ก่อนเด้อ ผมต้องใช้เวลากินปลารสอีกนาน <laughs> โอ้ย ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฉันได้เด้อ กดติดตามฉันได้ ฉันได้มีอะไรดีๆไว้ให้แกดูอีก <laughs> คลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อ